ขอลิง ไปสำรวจข้างบน ว่ามีอะไร ตรงไหน ที่น่าค้นหาบ้าง เฮ้ย ลิงมันอ่อนล้าปะเนี่ย แต่งงจริงๆก็เพิ่งมาคิดนึกได้ตอนที่เราจัดการเสือไป คือมันนัดเดียวแตกเลยเหรอวะ ตอนนั้นแทงหมูป่าไปตั้งหลายรอบ หรือว่าเป็นเพราะความสามารถของลิงแก่ ถึงกูจะแก่กูก็แข็ง กูแข็งแรงโคตร ให้มันรู้ซะบ้าง ลิงต้องเดินทางไปโอ้ยหวาดเสียว งั้นก็ กลับ ข้างล่าง เป็นบึง มันมีไอ้เคอยู่ข้างหน้าเลย ใครจะสู้ล่ะครับ โอ้ย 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 พ่อมึงก็ไม่มา มึงใช้คนแก่มาสำรวจป่า ไอ้ลูกเวน โอ้ย หิว ลิง ไม่ไหว โอ้ มื้อเช้าสำคัญแสดงว่ามันหิวแน่นอนเลยวะ ใช่ไหมเนี่ย เริ่มล้าแล้ว เควสป่าเราอยู่ ทางนู้น อันนี้ไงใกล้ๆเลย โอเค มุกไม่ฮาหากันเครียด นึกไม่ออกเหมือนกันบึงเล็กว่าค้นพบจุดสังเกตใหม่ว่ะ ขณะนี้ การผจญภัยของลิงเอฟและหลานของเขาสำรวจพื้นที่เพื่อที่ จะเป็นเจ้าแห่งพงไพร ไปอยู่จุดสูงสุด ของสรรพสิ่งทั้งตัวทั้งปวงวาลินพันธ์อย่างเงี้ยจังหวะนี้ ค้นพบบึงเล็ก ลิงกลับ กูมาไกลแล้ว ให้ ไอ้ลิงหนุ่มมันออกเดินทางบ้าง มึงจะใช้กู ใช้คนแก่อย่างกูบ่อยไม่ได้นะ กูไม่ไหวแล้วจริง โอ้ย ต้องไป เดินทาง กลับ ถึง ถ้ำลิง ไปบอก ลิงทุกตัว ว่ากูเก่งขนาดไหน ต้องไปเป็นตำนานในถ้ำกูจะมาตายโง่ๆอย่างนี้ไม่ได้ ใกล้ถึงบ้านลิง โอ้ย โอ้ย มันเหนื่อยเหลือเกิน โอ้ย โอ้ ลิงมันเหนื่อยแน่นอนเลยว่ะ เอ้ยนอนไม่ได้นอนไม่ได้นอนไม่ได้ นอน ลิงไม่นอนพื้นที่เรียบ เพราะมี สัตว์ที่เป็นอันตรายตัว คนละชื่นใจไปจังหวะนี้กรุบกรอบกันไป งำ <coughs> ลิง กินน้ำ โอ้ยสดชื่นโอ้ยชื่นใจ โอ้ย สดชื่นเลยโอ้ยอร่อย ไป ก็คือลิง เราตอนนี้คือ เราสั่งให้ลิงแบบหลบหลีกศัตรูได้แต่ยังสั่งให้ลิงสู้ พวกกองกำลังลิงสู้กับพวกศัตรูอื่นไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้มันอีกที่หนึ่งเลยนี่หว่ามันไปตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ เรายังไม่ได้เช็คเลยว่าแถวนี้มันมีลิงที่แบบว่า มีลิงหลงทางอยู่หรือเปล่า จะชวนเข้าตี้ ไม่ได้ว่ะไม่กล้าโดดสูงว่ะมันแก่แล้วด้วย <coughs> ลิงแก่ไม่แข็งแรง ทำไมปู่ลิงเขาแก่ปู่อะไรวะปู่เนน ลิงเนน เริ่ม หมดแรง หลานปู่ เริ่มไม่ไหวแล้วอุ้ยมันแดงแล้วว่ามันล้าจัดเลยว่ะ คนแก่ทำไมมันอ่อนแอจังสิ ลิง ต้องโดด ว้า กลับบ้าน ที่นี่คือบ้านของลิง บอกลิงทุกตัว ว่าข้ากลับมาแล้ว ลิง กลับมาแล้ว ตรวจดูเผ่าสมาชิก เอาเด็กน้อยลงก่อน เด็กน้อยลงก่อนมันลงไงนะ นอนลง โอ้ย ไม่ไหวจริงวิวัฒนาการมันมีอะไรอัปเกรดอีกไหม น่าจะยังไม่มีว่ะแต้มเสริมมี6มันต้องมีอัปเกรดได้มากกว่านี้อีกโอเค เฮ้ยถ้าเราพานอนกันได้ไหม โอ้ลิงเนนปู่เราอุตส่าห์เดินทาง พาไปตั้งไกลให้เขาได้พักผ่อนกัน โอ้โหเรียนรู้การทุบหิน ลิงเก่งมากลิงเก่งโคตร ลิงสุดยอดยังไงเราก็ต้องย้ายที่อยู่ดีเพราะว่า เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ เพราะว่าลิงแก่แล้ว โอ้ย เช้าลิงตื่นสาย ทำงานดึกไปหน่อย แหมพอกูกินแล้วเพิ่งจะมากินกันนะพวกนี้ อยากออกกล้องเหรอโอ้โห อร่อย น้ำสดชื่น ลิงชอบกินน้ำ โอ้ยอร่อยจังเลยอู้สดแบบคนละชื่นใจ โอ้ฮะ น้ำดื่มน้ำเสร็จก็ต้อง สมุนไพร อร่อยจังเลย รสชาติกระชุ่มกระชวย หมด ไม่ต้องแดกกันแล้วลิงตัวอื่น ฮาน เฮ้ยไอตัวที่สะพายลูกนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไอเบียว ลิงเบียว ขอบคุณ ผู้ใหญ่ฮาน เอ้ยไม่ใช่ลิงเน้นที่ไปสำรวจป่าแทน ความเก่งกาจของคุณจะถูกจารึกไว้ในเผ่าเรา ไปถึงเวลาลิงนุ่ม จนไป เรียบร้อยแล้วว่ะลูดแบบลูดปื๊ดแล้วว่ะ <coughs> ไป ทำไม้แหลม เหลาไม้ ให้แหลมแหลม เราเหลาไม้ให้แบบแหลมแหลมกันตัวอื่นด้วยไหม ให้แบบตัวอื่น ให้ลิงทุกตัวเวลาเดินทางมันจะได้มีโอกาสสู้ได้ เอายัง อุ้ย ไป เหลาไม้ เดินทาง เตรียมตัว โอ้ยนานกันแล้วเนี่ย ได้แล้วใช่ไหม ถ้างั้น ลิงทิว ลิงทิวลิงทิวกับลิงเทค ลิงทิวกับลิงเทค มีลูกลิงซีลิงซีกับลิงริวไม่ใช่เอาลูกตัวเองมาดิ เราเจ้าลิงทุกตัวเกาะขึ้นบา อ่ะ เกาะตัวแม่มานะลูก ไป เพื่อที่เราจะได้เดินทาง อุ๊ยไอตัวนี้ถือไม้พอดีเลย เราก็เหลาไม้ให้มันเลยแล้วกัน เหลาไม้ลิง เรียนรู้การเหลาไม้ มันน่าจะเรียนรู้ มีให้แบบฝึกเรียนรู้การเหลาไม้แบบทั้งหมด ลิง ทำตามมันอาจจะไม่ทำตามอ่ะ กูต้องทำเองหมดเลยปะเนี่ยทุกตัวเลยปะเนี่ย เมื่อไหร่มึงจะเป็นกัน โอ้โห อู้เรียบร้อยแล้วเหรอ โอเค ตัวนี้ลิงเค้ก ลิงพริกกับลิงริว ลิงพริกกับลิงริว ลิงริวลูกแม่ มาเกาะหลังแม่ เรา จะไป เชิญโชคกัน ตอนนี้คือเรามีครบทุกคู่แล้วนี่ใช่ไหม ลิงคู่ มีลูกอีกตัวหนึ่งชื่อลิงพริกว่ะ โอเคแสดงว่าเมื่อกี้คือผมเมียจ๋าดูแลลูกของเราให้ดี ผัวจะพาลูกอีกคนหนึ่งไปเองเดี๋ยวก่อน นี่ลิงเซ ไปเอาลูกคนอื่นไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า เอ้ย มันมีลิงตัวลูกตัวอื่นอีกไหมอะ ลิงทิว ลูกมีกี่ตัวเนี่ย นู่นนู่นนู่น โอ้โหไอ้หนู ลูกพ่อหรือเปล่าอ้าวลืมนี่ไง ลูกพ่อ มาก่อหลังพ่อ เราจะเตรียมตัว ย้ายถิ่นเดี๋ยวลืม ย้ายถิ่นฐาน เมืองนอน ลิงทุกตัว ต้องมีการ move on นี่ศัพท์ใหม่ คนละลูดหน่อย มาลูด เรียนรู้การลูด เราไม่ ลิงทุกตัวต้องมีความพร้อม ลิงตัวไหนอ่อนแอ เราจะไปช่วยครับ เราพอลิงทุกตัวคือครอบครัว เราจะไม่ทิ้งลิงตัวไหนไว้ข้างหลัง ลิงขอบคุณจีจี เดี๋ยวเหลาไม้ก่อนช่วงนี้ ไม่มีอะไรแล้ว ไว้เดินทางแล้วกันเริ่มเจ็บคอ เฮ้ยเดี๋ยว หนูชื่ออะไรจ๊ะ ลิงเซ นี่ลิงบูเอาลูก เราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยลูกแม่ ลูกแม่มาก่อนหลังแม่ เอา ฝากอาวุธ โอเค มึงมาถือหินไว้ทำไมเนี่ยลุง อยู่ในนี้นี่คือมันสบายดีทุกตัวเลย มึงหนาวแล้วมึง มันกดเรียกพวกไงนะ แล้วเสียไม่มาหลบในถ้ำอีกกูก็ไม่รู้จะทำไงกับมึงกัน มาก่อนไป ทุบไม้ จบตรงนี้ กูจะได้ไปสักที นานเหลือเกิน กว่าพวกมึงจะพร้อมกัน เอออย่าทิ้งลูกกันนะเพื่อน ลิง ทุกตัว พูดได้ แค่ไม่พูด ไป จะพา ฝูงลิงเอ้ยมันต้องเรียกพวกมันเรียกไงนะ กดค้างป่ะ ได้เวลา ตามมา ลิงทุกตัว เราจะเดินทาง เดินทางตามมาตามมา เดินทาง ได้เวลา เผ่าพันธุ์ลิง ไป ทึดึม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 ครอบครัว ไปด้วยกัน เพราะครอบครัวลิงไม่ทิ้งกัน ลิงเดินทาง ที่พักใหม่ตรงไหนวะ ที่เราล็อกไว้ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ที่พักใหม่ตรงไหนวะ ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวงงว่ะ หาหินน้ำตกเออนี่แหละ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 ล็อกไปแล้ว ได้เวลา ลุย ฮัม ฮัม ฮัมลิงขอบคุณดอกกุหลาบ ลิงแชททุกตัวมีน้ำใจ เอาลิงทุกตัวกล่าวขอบคุณ ฮู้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  วิ่งอย่างชอบเลยว่ะ ลิงทุกตัว ตามมา ได้เวลา ผจญภัย โอ้ โห แห่เกือบล่วง ไป เดินทาง เรา เอ้ยเดี๋ยว โอ้ย ว่าจะไปแล้วนะ สวัสดีลิงทุกตัว ปรับเปลี่ยนเอ้ยนี่ไงเรายังไม่เคยปอกมะพร้าวโอ้เป็นลิงไม่ปอกมะพร้าวได้ไง ได้เวลาเรียนรู้ การปอกมะพร้าว ไม่ได้ครับ ลิง ออฟไลน์ ลิง โซโล่เดียว ได้แล้วว่าเฮ้ย นี่มัน ผลไม้ที่จะอยู่คู่กับวานอนไปอีกหลายภพ แล้วกินได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้แล้ว กินไม่ได้ครับ อ้าวถือมาไหม เอาไปเด็ดทำไม จะให้กินมะพร้าวมันต้องมีวิธีปอกมะพร้าวเหรอ อ๋อ มันต้องเอาไปทุบกับหินแน่เลยว่ะ เก็ตละ โอเค ดึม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  ลิงทุกตัวต้องผอมสู้ อ๋อกินอะไรเยอะแยะ ไอ้ ปัญจา มืดค่ำ Let's go เรา พี่น้อง สหาย ไป ได้เวลา เดินทาง เดี๋ยวเราไปต้นไม้ที่สูงๆหน่อยไหม จะได้ดูว่า มันมีอะไรอยู่บนต้นไม้อาจจะเจอหรือพวกลิงที่หลงทาง ลิงจะไม่ทิ้งกัน ภารกิจของลิงคือการ <coughs> ขยายเผ่าพันธุ์ เพื่อที่จะพัฒนา ไปเป็นมนุษย์อย่างแกยังไงล่ะ เรียนรู้การเอาตัวรอดและขยายเผ่าพันธุ์ นี่แหละ วานอนของเรา บักเพา บักเพาเยอะโคตร ไอ้ ลิง ลิงเดินทาง ย้ายที่อยู่ เฮ้ยแต่ตรงนี้ปกติมันจะมี หมูป่ามันไม่มีเลยเว้ย โดนละจ้วกเข้าไปรอบนั้นนี่คือ ไม่สู้เลยเหรอ <coughs> ไอ ไปเราลิงทั้งหลาย ตามมาปะนี่ ทะดำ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  อ้าว ยังอยู่กันดี ใช่ไหม เราครอบครัวลิง ไป ได้เวลา ไปที่พักไหม กูพูดมากี่รอบแล้ว เดินทาง เตรียมตัวไว้ ข้างหน้าของเรา เฮ้ย ทำไมมึงกลัว ทำไมมาหลายตัวแต่มันยังกลัววะ ลุงครับ ถ้าลงมามันจะมาไหม เฮ้ยมาอยู่มาอยู่ ลุงนี่เอาลูกลิงไว้กับลิงแก่สักตัวก็ดีว่ะ กลัวไหมไม่กลัวไม่กลัว มันต้องพามาบ้างโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอลุงพาเช็คก่อนนะอุ๊ยอะไรอะ เฮ้ย ลิง เจอ เราต้องเป็นลิงที่มันมีอาวุธหน่อยวะถ้าเกิดเจออะไรมาอุ๊ย กลัวเฉยเลยเหรอวะ พอเป็นลิงแก่แล้วมันสู้ตาย ลิงไม่กลัวเลยนะ ตรวจสอบได้ไหม อ๋อมันคือกระดูกไอเสือโกลเด้นที่เราเคยสู้ใช่ไหม เอาว่ะค้นพบเครื่องมือใหม่ว่ะ ลิงค้นพบอาวุธใหม่ ลิงจะได้เรียนรู้ ในการ ได้ไหม ไม่ได้ว่ะเราต้องทำยังไงอ่ะ กระดูกมันต้องทำยังไงวะ มันเป็นอาวุธใช่ไหม ถ้ามันเป็นอาวุธเราเอาฝากไว้กับใครดีวะใครที่ไม่มีอาวุธวะ กระดูกน่าสนใจครับ มึงถืออะไรเยอะแยะเนี่ย นี่ดิ4 โมงแล้วจะมืดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ชิบหายแล้ว เฮ้ยหนีไปแล้ว แต่โดนใช่ไหมว่าโดนแน่ๆ มันต้องมาอีกแน่นอนเลยว่ะมัวแต่ช้าว่ะ เดี๋ยว ไอ้ ไปถืออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เอาถือนี่ไป ถือกระดูกไป แป๊บนึงนะ ไอ้ลิง ไอ้ อยากจะด่ามึงจริงเอามานี่ ถืออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ต้องให้ ปู่ลิงด่าซะแล้วมึงนี่นะ ถือไป ลิง ห้ามโง่ เป็นลิงเผ่าพันธุ์ลิงเธอ ต้องฉลาด ไอ้แต่เวลาเดินทาง ที่อยู่อาศัยใต้หน้าผาเอ้ยถูกแล้วอันนี้แหละ หลอนอีกแล้ว ไป ได้เวลาย้ายถิ่นฐาน ตามมา ไอ้พวกไม่ได้เรื่องตาม ลิงเท่ามาไอ้พวกลิงอ่อนหัด แค่นี้ก็มาไม่ได้ <coughs> อาหาร ลิงชอบกินอาหาร ไปพักเบรก กินกัน พวกนี้ ได้เวลาไปต่อ นี่ ไป เราลิง ทั้งหลาย ได้เวลา มุ่งสู่การผจญภัย สวัสดีลิงแชททุกตัว ที่พบเอ้ยงูจิบหายแล้ว รีบมา ห้ามช้า ถ้าไม่ยากโดนแดก ไป รีบเดิน แต่ช้าไม่ได้ เสี่ยวโดนแดกเหลือเกินว่ะ ตามมาไหม ไป ไปไว ใกล้จะถึงแล้ว ปีนมา ที่นี่จะเป็น บ้านใหม่ของเรา มาได้แล้ว ไอ้ลิงโง่ ทั้งหลาย ที่นี่ ลิงทั้งหลาย จะเป็นที่ใหม่ของเราตั้งถิ่นฐานว่า เผ่าที่อาศัยอยู่ใหม่เมื่อได้ทำการก่อตั้งที่อยู่อาศัยใหม่สมาชิกของเผ่าที่ไม่ได้ติดตามคุณจะยังอยู่ในที่อยู่อาศัยเดิม ต้องทำการรวมตัวพวกเขากลับมาไม่อย่างนั้นจะเสียพวกเขาไปนี่ไงกูว่าแล้ว ลิงตั้งที่อยู่ใหม่ ตั้งถิ่นฐานที่อยู่ใหม่สำหรับเผ่าที่มีสมาชิกจำนวน 7-9 เสร็จสิ้นเอาว่า ต้องสร้างที่อยู่เพิ่ม ที่อยู่แค่นี้ไม่เพียงพอต่อเราลิงทุกตัว เฮ้ยเราสามารถสั่งให้มันแบบว่า ทำตามได้ป่าวะสั่งให้เลียนแบบ ไม่เลียนแบบเลย ลิงไม่เชื่อฟัง หัวหน้าเผ่า ต้องโดน ทำโทษ ไปหาอ้าว อะไรอ่ะ โอ้โหเอ้ยเริ่มก่อสร้างเร็วนี่ ก่อสร้าง ที่พักของลิงทุกตัวมันมีกี่คู่วะเนี่ย เรียบร้อยว่า นี่ใกล้กันใกล้กันไป ไม่ได้ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 โอ้โหเฮียที่นอน7อันเลยเหรอวะ อะไร หญ้าเรามีเยอะ ก่อสร้าง ทำเอา วนขึ้นสุวานอน เอาลิงถูกตัว มากิน งำงำงำ มึงไม่กินอ่ะกินโชว์นะกินโชว์นะ ไม่กินไม่กินงำงำ อร่อยนะบอกเลยไม่กินจริงใช่ไหม ไม่กินจริงใช่ไหมลิงขอบคุณ ลิงแชทถูกตัว เป็นกำลังใจ เอาไม้ไปเอาไม้ไปถือมันคนละอันเอ้ยตรงนี้มีถ้ำ ที่นี่มีที่ถ้ำ โผล่ไปอีกที่นึง เอ้ยมันเป็นถ้ำเปิดเหรอ โอ้โห มันไม่เหมือนกับถ้ำเก่าเรานี่ ถ้างั้นก็มีโอกาสที่ศัตรูแบบว่าจะปีนเข้ามาได้เลยเดี๋ยวงั้นน่ะ ดีมาก จากพวกลิงแชท เรียบร้อยว่ะเราไปดูเวทนาการก่อนแล้วกัน มีอัปเกรดไหม บูมีร่างกายที่แข็งแรงมากการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมขึ้นนี้จะปรากฏขึ้นหลังจากที่บูเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ โอเค เอ้ยผมกดผิดว่ะ ขอดูใหม่รอบนึง ที่อยู่อาศัย หลังจากทำการเชื่อมโยง ใช้สิ่งของในการก่อสร้างน้อยลงดีนี่ดี โอเค เพื่อเริ่มก่อสร้างโอเคมีอะไรให้อัปเกรดอีกไหมเฮ้ยนี่ไงอะไรเนี่ย การคาดคะเนรูปร่าง รับรู้ด้วยอัตโนมัติถึงทรัพยากรทางธรรมชาติทั้งหมดที่เป็นชิ้นเดียวกัน <coughs> มันควรจะทำได้ตั้งนานแล้วต้องมากดค้นหาใหม่ก็ไม่ไหว แล้วก็ ไม่มีแล้วว่ะ ลิงเรียนรู้ตัวไหนลิงทู โอเคได้เวลานอน ตีสองไม่ฝันเลยเหรออ๋อนี่ เออว่ะเรายังไม่เคยจับปลาเลยนี่ว่ะ ที่เก่ามันมีที่จับปลาด้วยผมลืมว่ะ ไป ลิงทุกตัว มันตามมาแล้วไหมไม่น่าตามมามั้งเพราะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่ ดื่มน้ำ ไม่ได้ต้องทิ้งของก่อนด้วย ดื่มน้ำตอนเช้า เพราะว่าสดชื่น มากินไอ้พวก ลิงเวน ทำไม status สีเขียวเราไม่เต็มวงเลยวะ ลิง ได้เวลา ผจญภัย เรากินอาหารครบแล้วเนาะ งั้นก็ ที่นี่ คือที่ที่ใหม่ ที่เรายังไม่เคยไป เพื่อนพ้อง ลิงทั้งหลาย เราจะอาศัยอยู่ที่นี่แล้วเติบโตต่อไป มึงไม่แบบว่าไม่ alert กันหน่อยเลยพวกนี้
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.